สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งแม่หมูที่มีอาการใกล้คลอดครับพี่น้องว่าจะมีอาการเป็นแบบใดเนาะพี่น้องสำหรับแม่หมูใกล้คลอดเนาะพี่น้องก็จะมีอาการกระวนกระวายครับพี่น้องบางตัวจะบ่กินข้าวเลยพี่น้องบางตัวก็จะกินข้าวจะต่างกันเนาะพี่น้องแต่ว่าลักษณะเด่นๆก็คือหนึ่งครับพี่น้องเขาจะจะเอาจมูกนี่พี่น้องดุดตามพื้นครับพี่น้องแล้วก็เท้านี่จะขวัดตามพื้นแล้วก็จิ้มนี่พี่น้องเขาจะบวมจะใหญ่มีน้ำเมือกไหลออกมาให้พี่น้องเห็นบ่นี่จะเป็นน้ำเมือกไหลเยิ้มออกมาอันนี้ก็คือใกล้คลอดเต็มที่แล้วพี่น้องถ้าเป็นแบบซี่นะบ่เกินมื้อนี้ล่ะพี่น้องคลอดเลยบ่เกินสิบสองชั่วโมงครับพี่น้องคลอดทันทีครับนี่พี่น้องเห็นบ่สังเกตบ่เขาจะจมูกดุนกระวนกระวายพี่น้องจะบ่อยู่ซื่อบางตัวจะลุกๆจะนั่งๆบางตัวก็จะนอนแบบเศร้าพี่น้องหายใจหอบกระแทกแรงถ้ามีอาการแบบสั้นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ควรที่จะเปิดพัดลมให้เขาพี่น้องให้เขาระบายความร้อนระบายอากาศได้ให้มันเย็นนะพี่น้องว่าง่ายๆให้หมูเขาเย็นหรือว่าจะเปิดน้ำหยดใส่เขาก็ได้พี่น้องให้เขามีอุณหภูมิในร่างกายที่ต่ำลงครับพี่น้องให้เขาบ่ร้อนบ่เหนื่อยบ่หอบหลายครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเหนื่อยหอบหลายเขาอาจจะช็อกพี่น้องช็อกก็เฮ็ดให้หมูเฮานี่ตายได้ครับพี่น้องโดยเฉพาะหน้าร้อนเนาะพี่น้องสำคัญที่สุดเลยอย่าลืมว่าหน้าร้อนนี่มันมันร้อนแรงพี่น้องหมูเฮานี่เขาบ่มีต่อมเหงื่อเนาะพี่น้องเขาจะระบายความร้อนด้วยเหงื่อนี่บ่ได้พี่น้องทางรูขุมขนนี่บ่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องช่วยนะพี่น้องช่วยระบายความร้อนให้เขาครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนมพี่น้องบาดนี้พี่น้องนมเขาก็จะเต่งเต็มที่พี่น้องจะบวมแดงบางตัวนี่น้ำนมจะไหลออกมาเลยล่ะพี่น้องสำหรับแม่นี่เนาะพี่น้องก็จะกระวนกระวายจังซี่ล่ะพี่น้องบ่นอนบ่หยังล่ะพี่น้องยืนแบบดุดพื้นยืนขวัดพื้นอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นล่ะพี่น้องดังเปิ้งเปิ้งเปิ้งอยู่ครับพี่น้องเบิ่งตีนเขาพี่น้องเบิ่งเท้าเขาข้างหน้านี่ขวัดพื้นขวัดหยังอันนี้คืออาการที่จะคลอดเต็มที่แล้วพี่น้องแต่สำหรับบางตัวเด้บัดนี้พี่น้องบางตัวนี่จะกัดคนพี่น้องจะกัดคนก็มีคือกันสำหรับแม่สาวเนาะพี่น้องเขาจะตกใจตื่นตกใจพี่น้องจะมีอาการกระวนกระวายที่สูงแต่ถ้าว่าเป็นแม่นางครั้งที่สามที่สี่แล้วนี่จะบ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องสำหรับแม่แม่แรกนี่จะมีปัญหาอยู่พี่น้องจะกระวนกระวายหลายพี่น้องจะลุกๆนั่งๆบางตัวเวลาคลอดมาก็จะคลอดแบบในท่านั่งล่ะพี่น้องบางตัวจะคลอดท่ายืนก็มีก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับแม่หมูใกล้คลอดอาการของเขาเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับ